วันนี้เราก็มาดูน้องแพะอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวปัดเจ็ดก่อน ตัวจับกลาง <laughs> น่ารัก อายุ นี่ เอ้ย วัวขาวไปไหนอะ เมื่อกี้ลืมเปิดคลิป เอาใหม่ เอาใหม่ ตอนนี้ยืนเรียงกันประมาณสี่ตัว แล้วก็ตัวสีขาวไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวต้องหากันอีก <laughs> เดี๋ยวไปดูก่อน โอเค อ๋อ ตัวสีขาวอยู่ในนั้นเนี่ย นี่ สองตัวนอนอยู่ในนี้ แล้วก็น้องยักษ์นะ เดี๋ยวไปดูตัวใหญ่ มาดูแพะตัวใหญ่กันต่อ กล้วย พ่อพันธุ์ ตัวใหญ่มาก ดูวัวด้วย สองตัว สาม แม่แพะหลายตัวเลย แหม ลูกแย่งแม่แล้ว เอ้า แล้วมันขึ้นมาบนนี้ได้ไงเนี่ย ทำไมมันขึ้นมาบนนี้ได้ไงเนี่ย เอา แม่แพะก็ขึ้นไปแล้ว นู่นด้วย เมื่อกี้ตัวนี้ที่จับขึ้นมา เมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูพ่อแม่พันธุ์ก่อน เจ้าของบ้านขออนุญาตมาแล้ว <laughs> ขออนุญาตมาแล้ว โอ้ มูสัง ไม่ใช่ลาย สวยมากตัวนี้ แม่พันธุ์ แล้วนู่นพ่อพันธุ์ กล้วย น้องกล้วย ตัวใหญ่ ดูวัวสองตัว ตัวนี้ลูกแพะเมื่อก่อน โอ้ พ่อพันธุ์ แปะ <laughs> ทำไมกูชอบทำเสียง ไม่รู้ทำไมชอบทำเสียงแปะ แปะ น่าจะต้องไปเพิ่มเสียงอีกนะ ขี้ ดูทำไม นอนอยู่ตรงนู้นเต็มเลย ครับ พี่ก๊อฟเรียก เดี๋ยวขึ้นมาดูสักหน่อย เฮ้ย ตัวสีขาวหายไปไหน มีแต่แม่แพะอยู่ ไอ้ตรงนู้น ทำไม ตัวเล็กน่ารัก อยู่ในมุมมืดนะ นี่ตัวเล็ก แอะ แอะ อ๋อ นู่นตัวสีขาวนอนอยู่ ตัวสีขาวเมื่อวานน้องขาว <laughs> น้องขาวแล้ว ดีดเลยเนี่ย ปีกล้วย ตัวใหญ่มาก ดูตัวใหญ่ๆ กันบ้าง เมื่อวานถ่ายตัวเล็กๆ ไปเยอะแล้ว <laughs> พ่อแม่พันธุ์นัวท้องอยู่ ไม่ค่อยได้อธิบายเลยมาก คนรู้เขาไม่มาอยู่ ใช่ไหม ให้ดิกหางด้วยเหมือนน้องหมาเลย น้องหมาน้องแมวที่บ้านเลย นี่ ลูกรุ่นเก่าๆ ที่ว่าเขาให้นมอยู่ น่าจะเอาไปเลี้ยงบ้างสักตัวนะที่บ้าน น่ารักดี อย่างเช่นตัวไหนดี ฮะ นี่หูด่างด้วย นะ เสียงสั่นๆ เยอะ นี่ น้องหน้าลาย ไม่กล้าขึ้นไปถ่ายไง เจ้าของก็ไม่อนุญาตดิ ค่อยขึ้นไป ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ตัวเมีย มีเหนียงด้วย ตัวเล็ก นอนกันอยู่ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามหน่อย ขี้เกียจขึ้นไปถ่ายน้องขาว เขานอนอยู่ ขี้เกียจไปกวน บายครับทุกคน สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ บ๊ายบาย